วันนี้สายไหมต้องรอดนำไปโดยคุณเอกภพนะคะลงพื้นที่ไปเจรจากับหญิงคนหนึ่งซึ่งถูกระบุว่าเธอเป็นเพื่อนบ้านมหาภัยนะคะเธอก่อเหตุโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยกรณีคลิปล่าสุดเธอไปตบตีไปจิกหัวผู้ชายนะ
โอ้
อ้างว่าเขาเนี่ยพยายามจะปีนเข้าไปที่บ้านแล้วไปล่วงละเมิดทางเพศเธอไปดูกันค่ะ
มึงกี่ครั้งแล้ว มึงกี่ครั้งแล้ว มึงไม่เข้าบ้านกูกี่ครั้งแล้ว มึงไม่เข้าบ้านกูกี่ครั้งแล้ว ใครปีนไอ้บ้า ใครก็ปีนบ้านมึง ฮะ ฮะใครก็ปีนมึงมาเลย ฮะ มึงไม่หยุดใช่ไหม เฮ้ยอะไรเนี่ย ฮะ บ้าปะวะ มึงไม่หยุดใช่ไหม เฮ้ย ฮะ ฮะ ผิดคน อย่าบ้า มึงเล่นเหรอ น้ำไปเล่า ตลาดเลยเราพิเศษดิ บ้าหรือเปล่าเนี่ย เออ เห็นไหมรู้มันไปว่ากูว่าหรือตลาดเลยเราพิเศษ
อื้อฮือ
นี่แหละคุณผู้ชมคลิปเหตุการณ์เนี่ยเจ้าของร้านขายของชำเขาถ่ายเอาไว้นะผู้หญิงคนนี้น่าจะมีอาการทางจิตค่ะเข้าไปตบตีทะเลาะวิวาทกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งตอนนั้นกำลังมาซื้อของที่ร้านขายของชำภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซอยหทัยราษฎร์39แขวงสามวาตะวันตกเขตคลองสามวากรุงเทพนะคะ ระหว่างนั้นผู้หญิงเนี่ยก็ด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายกล่าวหาว่าผู้ชายคนนี้ไปปีนบ้านของเธอจะเข้าไปล่วงละเมิดทางเพศพฤติกรรมที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกไปว่าคนในร้านขายของชำเนี่ยเขาถ่ายไว้ หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐานแต่ยังไม่หมดนะคุณผู้ชมนะเธอไม่ได้มีวีรกรรมแค่คลิปนี้คลิปเดียวนะเพราะเธอมีคลิปที่ขับรถหน้าหวาดเสียวในหมู่บ้านแล้วก็บีบแตรเสียงดังสนั่นเลยค่ะลองไปดูกันก่อน
อืม เออคือซอยมันก็ไม่ได้กว้างมากอะเนาะแต่ขับอ้าวนี่ยูเทิร์นกลับมาเหรอ
ใช่แล้วมันคือหมู่บ้านมันอยู่ในหมู่บ้านเป็นถนนในหมู่บ้านคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ เออๆแล้วก็ขับเร็วบีบแตรด้วย
ถูกเนี่ยขับไปขับมา
ไม่สนใจลูกระนาดเลย
ไม่เบรกด้วย
ใช่
บีบแตรเสียงดังไปหมด
โอ้นี่ลักษณะเหมือนขับแบบก่อกวนเนาะเขาวน
ใช่ค่ะ
หลายรอบเลยอะ
ถูกเนี่ยเอาอีกแล้วเห็นไหม
เนี่ยวนอีกรอบหนึ่งนะอันเนี้ยยูเทิร์น
ก็เลยมีคนใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเหตุการณ์เอาไว้นะคะว่าผู้หญิงคนนี้ก่อกวนขับรถหน้าหวาดเสียวในหมู่บ้านขับไปก็บีบแตรไปอะค่ะแล้วมันกลางคืนไงคะคนเขานอนแล้วบางคนเขาก็พักผ่อนก็ไปรบกวนเขา ตอนนี้เพื่อนบ้านในหมู่บ้านเขาบอกเขาหวาดผวาจิตตกไปตามๆกันเลยนะคะขณะที่ชาวบ้านซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเขาร้องเรียนไปเลยสายไหมต้องรอดขอความช่วยเหลือหน่อยเถอะเพราะดูแล้วผู้หญิงคนนี้ไม่น่าจะปกตินะ
อืม
คล้ายคนขาดสติชอบตะโกนด่าโวยวายหาเรื่องชาวบ้านภายในหมู่บ้านเขาไปทั่วนะล่าสุด อย่างที่บอกไปคลิปเมื่อสักครู่ที่ไปทำร้ายผู้ชายคนหนึ่งที่ร้านขายของชำอะค่ะแต่โชคดีนะที่ผู้ชายเนี่ยเขาก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหมแล้วก็ดูแล้วน่าจะไม่ได้ปกติเขาก็เลยไม่ได้ทำอะไรนะคะ
ครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณเอกภพเหลืองประเสริฐค่ะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดพร้อมกับทีมงานประสานไปที่ตำรวจสน.นิมิตรใหม่ลงพื้นที่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ไปตรวจสอบหน่อยสิ แล้วที่สำคัญเธอต้องได้รับการช่วยเหลือนะ
อืม
ลุงร้านขายของชำคนนี้บ้านติดกันเลย
อื้อฮือ
กับผู้หญิงที่ก่อเหตุอะค่ะ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ผู้หญิงคนนี้ จะอยู่กัน4คนนะอยู่ในบ้านเดียวกันมีผู้หญิงคนที่ก่อเหตุมีพี่สาวมีสามีแล้วก็มีลูกอยู่มาเป็น20ปีแล้วนะคะที่ผ่านมาเธอเนี่ยจะเก็บตัวเงียบแล้วก็ปกติไม่ค่อยสุงสิงกับใครแต่ปรากฏว่า 5-6 ปีที่ผ่านมาเธอเริ่มมีอาการทางจิตแล้วอาการเนี่ยหนักขึ้นเรื่อยๆทั้งตะโกนด่าคนในหมู่บ้านถ้าเป็นผู้ชายนะ
อืม
จะถูกกล่าวหาว่าพยายามจะปีนเข้าบ้านเพื่อไปล่วงละเมิดทางเพศแต่ถ้าเป็นผู้หญิงจะถูกด่าว่าเป็นโสเภณี
อ้าว
ด่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายทำให้คนในบ้านของผู้หญิงที่เป็นคนก่อเหตุไม่มีใครอยู่ด้วยได้อะค่ะทนไม่ไหวทยอยย้ายหนีออกไปหมดสุดท้ายตอนนี้เธออยู่คนเดียวนะคะ ตัวของคุณลุงบอกว่าผมเนี่ยทุกข์ทรมานมากหวาดระแวงมาหลายปีละตี 2ตี 3ไม่ได้นอนเลยเพราะผู้หญิงคนนี้มักจะใช้อุปกรณ์บางอย่างเคาะกำแพงบ้านบ้างแล้วมันเป็นลักษณะของ ทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์เป็นอาคารพาณิชย์นะคุณผู้ชม
กำแพงมันติดกัน
กำแพงมันติดกันนะคะก็เลยเหมือนกับไม่ไหวแล้วเมื่อคืนนี้สดๆร้อนๆเลยนะ
อืม
เหมือนโยนลูกเหล็กส่งเสียงดังข้ามมาที่ฝั่งของบ้านคุณลุง เวลารดน้ำต้นไม้หน้าบ้านแล้วมันกระเด็นไปโดนบ้านของฝั่งหญิงเขาก็จะปิดประตูเหล็กเสียงดังตะโกนออกมาด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายด้วย ส่วนเหตุการณ์ที่เห็นตามคลิปที่บอกว่าผู้หญิงคนนี้ไปจิกหัวแล้วที่สำคัญเอามีดด้วยนะพยายามไล่ฟันไล่ทำร้ายผู้ชายคนที่จะมาซื้อของอย่างที่บอกไปอ้างว่าเขาจะมาข่มแบบ
อืม อืม
ล่วงละเมิดทางเพศอ่ะแต่ชายคนนั้นไม่สู้ไงเพราะหนึ่งเขาเป็นผู้หญิงแล้วสองก็คือดูแล้วน่าจะสติไม่ดี
อืม
ก็เลยได้ทำการถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานเท่านั้นแหละค่ะ
คือแล้วมันก็ยังมีเหตุการณ์ต่อเนื่องด้วยอะอย่างคลิปที่ไปขับรถบีบแตรอะมันก็สร้างความวุ่นวายใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ประเด็นเรื่องของคลิปบีบแตรเนี่ยคุณลุงบอกว่าอ๋อมันเกิดขึ้นมาประมาณปีกว่าๆแล้วตอนนี้ไม่มีรถแล้ว
เออ อา
รถถูกยึดไปแล้วนะคะชาวบ้านไปแจ้งความตำรวจสน.นิมิตรใหม่หลายครั้งนะแต่มันทำอะไรไม่ได้เนื่องจากว่าไม่มีญาติไปแสดงตัวเพื่อให้ปากคำใดๆตอนนี้เป็นที่เอือมระอาของชาวบ้านหมดเลยค่ะ
ก็ออกมายืนด่าหน้าบ้าน ขว้างข้าวของอะไรออกมาขวดแก้วอะไรเนี่ยขว้างออกมากระเด็นใส่รถของอะไรที่เขาของเขามีเขาก็โยนลงมา
อืม
บางทีก็เอาของมาใส่อยู่หน้าบ้าน
อืม
แล้วที่ผมเดือดร้อนสุดก็คือเขาทุบกำแพงบ้าน
แต่ทีนี้มันเหมือนมีเหตุการณ์ว่าเขาทำร้ายคนที่เหมือนมาเหมือนซื้อของจอดรถมอเตอร์ไซค์วันนั้นคือยังไง
พอลูกค้ามาซื้อของแล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับมาขึ้นเข้ามาจอดเขาออกมาเขากระชากหัว
อืม อืม
กระชากหัวแล้วก็ไปถามว่า มึงปีนขึ้นบ้านกูกี่ครั้งแล้วก็คนนั้นเขาไม่สู้ไง เขาเห็นว่าผู้หญิงแล้วก็รู้ว่าเขามีอาการ เขาไม่สู้เขาดึงกระชากมากดอยู่ตรงนี้เลยนะ
เขาเริ่มมีพฤติกรรมเนี้ยค่ะตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็หลายปีแล้ว
ก็ไม่ใช่แค่บ้านคุณลุงบ้านเดียวไงที่บ้านคุณลุงเขาอยู่ติดกันเลยใช่ไหมก็เดือดร้อนหนักหน่อยแต่ชาวบ้านอีกรายนึงเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังกับนักข่าวเหมือนกัน
ค่ะ
ว่าเวลาเดินผ่านบ้านผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะถูกด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายด่าจนแบบโอ้คนแถวนั้นเขาเอื้อมละอาแล้วอะครับถ้าเกิดเป็นผู้ชายก็จะถูกทำร้ายถูกใช้มีดไล่ฟันแล้วก็กล่าวหาว่าไปเหมือนกับพยายามจะไปบุกรุกบ้านเขา แล้วนอกจากร้านขายของชำที่อยู่ติดกันแล้วเนี่ยนะครับยังมีบ้านอีกหลังหนึ่งที่ติดกันกับผู้หญิงคนนี้ด้วยเหมือนกันเคยถูกเอามีดไล่ฟันมาแล้ว คือมันทนไม่ไหวครับสุดท้ายก็เลยต้องตัดสินใจ ร้องเรียนผ่านหลายๆเพจอยากจะให้เข้ามาช่วยเหลือโดยด่วนครับ
ก็โดนครับตัวเราเคยโดนสัมผัสตัวเราเองไหม
ไม่ค่ะ แต่ว่าที่เห็นก็คือที่เขาตีลูกค้านั่นแหละพวกหนูอะมาห้าม ตอนแรกก็ผัวเมียตีกัน ตีหน้าร้านเลย
ที่จิกหัวอะไรนะ
ใช่ทีนี้ก็เลยว่าฟังไปแล้วไม่ใช่แล้วก็เลยให้น้องชาย
เราย้ายไปอยู่8 เดือนเราโดนพฤติกรรมอย่างนี้ยังไงบ้าง
ประจำก็คือจะด่าตอนเช้าๆเนี่ยพี่เอาแล้ว โสเภณีบ้านนั้นขายยาบ้านนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนแบบถ้าถามอ่ะมันเป็นเรื่องไม่ปกติ แต่คนแถวเนี้ยอยู่กับมันจนปกติ จริงๆมันไม่ปกติเขาคุกคามเรานะ แต่ว่าเราอยู่คนแถวเนี้ยมันอยู่กับมันจนเคยชินไปแล้ว มันก็เลยถามว่าประสาทเสียประสาทเสีย ยิ่งป้าอย่างเงี้ยอยู่ไม่ได้หรอก มันทุบทั้งคืน
ตอนนี้ชาวบ้านแถวนี้ก็เดือดร้อนกันเยอะ
รู้เดือดร้อนพี่ บ้านนี้วันนั้นเขากินเลี้ยงใช่ไหมบ้านบริษัทเนี่ยกินเลี้ยงมันเดินออกมาด่าไอ้พวกนี้เขาก็เมาเขาก็ไม่ยอมเขาก็เฟี้ยงขวดเข้าไป คือมันตีกันแบบเป็นเรื่องปกติ
โอ้โห ทะเลาะคนไปทั่วทั้งซอย
ฟังในมุมของคนที่เขาได้รับความเดือดร้อนแล้วก็เอือมระอากับพฤติกรรมของหญิงรายนี้กันไปแล้วใช่ไหมครับฟังมุมของเธอกันบ้างไหม
ค่ะ อืม
นี่คุณเอกภพเหลืองประเสริฐครับ พยายามที่จะไปขอคุยกับผู้หญิงคนนี้ แล้วก่อนที่ผู้หญิงคนนี้จะเปิดประตูอนุญาตให้สื่อไปพูดคุยในบ้านนะครับเธออ้างแบบนี้บอกว่าทำธุรกิจด้านการออกแบบศิลปะสินค้าหลายชนิดเนี่ยเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของเธอ ทำให้เธอรู้สึกว่าเป็นที่จับตาของชาวบ้านกลัวว่าชาวบ้านจะขโมยทรัพย์สินทางปัญญาของเธอว่าแบบนั้นแล้วก็อ้างว่าถูกเพื่อนบ้านนี่แหละรบกวนมาทุบกำแพงรบกวนสมาธิพยายามจะล่อลวงให้เธอเนี่ยออกจากบ้านไปด้วยวัตถุประสงค์ที่ไม่ดีกับตัวเธอเองอะครับ
อืม
ส่วนกรณีที่ไปด่าทอชายตามที่ปรากฏในคลิป แล้วผู้ชายที่เขาเดินผ่านไปมาผ่านบ้านเธอเนี่ยเธออ้างแบบนี้บอกว่าเพราะว่าเคยถูกกลุ่มที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดคุกคามจนกระทั่งเกิดความอันตรายตัดสินใจให้ครอบครัวพาลูกออกไปจากบ้านหลังนี้ ส่วนคลิปที่บอกว่า เธอไปจิกหัวเขาอะครับเธออ้างแบบนี้บอกว่าเขาปีนเข้ามาทางหลังบ้านเพื่อที่จะทำร้ายร่างกายเธอ รวมทั้งพูดจาคุกคามทางเพศ เธอเคยถูกคนบุกรุกเข้ามาในบ้านเพื่อที่จะทำลายทรัพย์สินผลงานศิลปะของเธอโดยเฉพาะมาสคอตของเธอด้วย แล้วก็ยังโชว์หุ่นมาสคอตที่อ้างว่ามีคนบุกเข้ามาทำลายข้าวของอะครับ ขณะเดียวกันคลิปที่ชาวบ้านบอกว่าเธอขับรถบีบแตรเสียงดังใช่ไหมขับรถหวาดเสียววนไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญเธอปฏิเสธนะครับไม่ตอบคำถามนี้บอกว่าจำเหตุการณ์ไม่ได้แล้วคลิปที่ปรากฏออกไปชาวบ้านนี่แหละตัดต่อสร้างขึ้นมาปรักปรำเธอเธอต่างหากที่ถูกคุกคามครับ
ปีนบุกรุกเข้ามาขโมยทรัพย์สินทำร้ายนะคะเนี่ยทำร้ายร่างกาย
ใครทำร้ายเรา
เพื่อนบ้านค่ะ
เรา
ก็เขาลักษณะเขาทำแบบนี้แบบเขามาขู่ข้างบ้านเขามาเคาะประตูแล้วก็บอกว่าเฮ้ยขอโทษนะคะใช้คำหยาบคายนิดนึงลักษณะการคุกคามทางเพศบอกเฮ้ย แล้วก็แบบทำเสียงแบบเหมือนร่วมเพศซีซาให้เราออกมาแบบยั่วโทสะให้เราโมโหเพราะเขารู้ว่าเราอยู่บ้านคนเดียวแล้วเขาก็พยายามทำอย่างนี้ดิฉันก็เลยออกไปบอกว่าดิฉันทำงานอยู่อย่ามารบกวนทราบว่าแบบดิฉันมีฐานะพอสมควรมั่นคงพอสมควรก็พยายามที่จะล็อบบี้ทำร้ายเนี่ยเอารถมาจอด กีดขวางหน้าบ้านตอนนั้นอ่ะดิฉันมีรถ แล้วเอารถมาจอดกีดขวางหน้าบ้าน
อันนี้รถใคร
รถใครไม่ทราบ
แล้วรถสีขาวรถใครขับวันนั้น
รถดิฉัน
ที่เราตอนนั้นเราเป็นคนขับเองไม่ได้บีบแตรที่มือ
แต่ ไม่แต่รถอะดิฉันอะขายไปเกือบปีแล้วนะคะ
ไม่ไหมไปขึ้นเราไหม
เนี่ยบีบแต่ใช่ไหม
ใช่เราไหม
รถทะเบียนรถใช่ไหมล่ะคะ
ใช่เราไหมคันนี้ใช่ไหม
ใช่เราไม่ใช่รถเราไหม
รถทะเบียนรถใช่ไหมล่ะคะก็ต้องไปสืบอีกที
อ๋อ
คือนักข่าวก็สังเกตอาการนะเนาะคือทีมของสายไหมต้องรอดเองเขาก็เข้าไปพูดคุยกับเธอใช่ไหมครับนักข่าวอีกหลายช่องไปพูดคุยกับเธอเนี่ยแล้วไปจับสังเกตก็คือมีอาการลักษณะเหมือนพูดจาวกไปวนมาแล้วก็มีอาการมือสั่นแบบเห็นได้ชัดเลยครับทีนี้คุณเอกภพบอกแบบนี้แล้วกันคือคนมันเยอะมากอะเนาะกลัวว่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องก็เลยเชิญให้เหล่าบรรดาพี่ๆสื่อมวลชน
ค่ะ
ออกไปด้านนอกก่อนเพื่อที่จะคุยกับผู้หญิงคนนี้เป็นการส่วนตัว แล้วก็ใช้เวลาประมาณสัก10กว่านาทีครับสุดท้ายผู้หญิงคนนี้ยอมเดินทางไปพร้อมกับทีมงานของสายไหมต้องรอดไปยังสน.นิมิตใหม่ไปดำเนินการทำใบส่งตัวเข้ารับการรักษาที่สถาบันสมเด็จเจ้าพระยาครับ
คือต้องบอกแบบนี้นะคะ อายุเธอเนี่ยประมาณ 38-39 ปีใช่ไหมคะพ่อแม่ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศนะก็ส่งเงินมาให้บ้างแหละส่วนตัวเธอที่ผ่านมาคุณเอกภพบอกว่าจากการพูดคุยเนี่ยก็ปกติดีนะแต่ช่วงหลังอาการไม่ปกติชาวบ้านให้ข้อมูลว่าเธอเนี่ยเคยมีประวัติเข้ารับการรักษาที่สถาบันสมเด็จเจ้าพระยามาแล้วทุกคนก็สังเกตเห็นได้ว่าเธอพูดแบบวกไปวนมาคุยไม่ค่อยรู้เรื่องถามอย่างตอบอย่างส่วนตัวมองว่าเธอก็ควรที่จะต้องรับการรักษานะเพราะพฤติกรรมเนี่ยนอกจากจะเป็นอันตรายต่อชาวบ้านแล้ว ยังมีอันตรายต่อตัวเธอเองด้วยนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้จะพาไปลงบันทึกประจำวันทำหนังสือส่งตัวที่สน.นิมิตรใหม่แล้วเดี๋ยวจะนำไปรักษาอาการทางจิตที่สถาบันสมเด็จเจ้าพระยาต่อไปแล้วก็เตรียมประสานไปที่ญาติของหญิงผู้ก่อเหตุให้ทราบถึงกรณีที่เกิดขึ้นด้วยนะคะเรื่องคดีอาญาที่ชาวบ้านไปแจ้งความก่อนหน้านี้คุณเอกภพก็บอกว่าคือตามกฎหมายแล้วคนที่เขาป่วยทางจิตยังไม่สามารถดำเนินคดีอาญาได้นะคะจนกว่าแพทย์เนี่ยจะประเมินแล้วว่ามีอาการปกติทำให้ที่ผ่านมาตำรวจไม่ดำเนินคดีใดๆกับหญิงคนนี้แต่หลังจากนี้ถ้าเธอได้รับการประเมินสุขภาพจิตแล้วพบว่ามีอาการดีขึ้นก็ต้องเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายต่อไปขณะที่ลุงร้านขายของชำสบายใจเขาบอกนะ
เออ
สบายใจขึ้นเลยที่หญิงคนนี้เขาไปบำบัดรักษาละแต่ยอมรับเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเขากลับออกมาแล้วมีอาการกำเริบอีกจะทำยังไงแต่ก็มั่นใจนะว่าเธอน่าจะหายป่วยจากอาการทางจิตส่วนตัวไม่ได้ติดใจใดๆยินดีให้โอกาสแล้วก็ต้อนรับกลับมาถ้าเธอหายป่วยแล้วแล้วกลับมาอยู่บ้านนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะเชื่อมั่นว่าเธอก็ต่างคนต่างอยู่และไม่สุงสิงกับคนในหมู่บ้านค่ะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ถ้าเราดูข้อมูลเนี่ยเธอก็ปกติดีนะไม่ได้สุงสิงกับใครก็ทำมาหากินหาเช้ากินค่ำอยู่บ้านใครบ้านมันแต่พอมีอาการป่วยทางจิตเนี่ยเธอก็เลยมีอาการแบบนี้นะคะก็หวังว่าเธอจะหายเป็นปกตินะ
โอ้โฮ อืม ครับ อืม